ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสานพามาเฮ็ด จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย สิตั้งชื่อตุ้มหรือตั้งชื่อหยังก็บ่รู้ พอดีไปตลาด ไปเห็นตะกร้า ตะกะตานี่ครับพี่น้อง คือเป็นตาเฮ็ดแนวใส่กบดีแท้ ก็เลยสิมาเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง มาเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ด จักสิเอิ้นว่าตุ้ม จักสิเอิ้นว่าเงียบ จักสิเอิ้นว่าหยังก็บ่รู้คือกันพี่น้อง ครับ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ครับ อุปกรณ์เฮาก็มี แต่ว่าก็สิเลียนแบบเงียบ เลียนแบบตุ้มล่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด ครับ ปาดพี่น้อง ปาดเป็นฮู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ง่ายๆ พี่น้อง เป็นฮูจั่งซี้พี่น้อง ต่อไปก็แม่นอันนี้พี่น้อง สังกะสี ครับ หาเก็บเอาอยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง ครับ มาตัดให้เป็นรูปนี้ ครับ กับลวดพี่น้อง ลวด พับพี่น้อง พับตัวนี้ให้เป็นฮูจักหน่อย ครับ สอดลวด เพื่อสอดลวดพี่น้อง หัน หัน หมุน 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 นี่พี่น้อง นี่เขาตัดไปแล้ว พี่น้อง ตัดเป็นจั่งซี้ นี่ครับ คืองามัน ง่ายๆ พี่น้อง ง่ายๆ ไม่ถึงนะ 2 นาทีใส่ได้เลยครับ นอกจากนั้นเราก็ใส่นี้ครับพี่น้อง เจาะฮู สุบเข้าไปเลย ง่ายๆ พี่น้อง ง่ายๆ แบบง่ายๆ ครับ เอาใส่น้องฮูบัดครับพี่น้อง ใส่แล้วก็พับเลย จักสิเอิ้นว่าชื่ออีหยังพี่น้องเอ้ย ครับ แล้วแล้วพี่น้อง แนวใส่กบง่ายๆพี่น้อง ครับนี่คือแบบที่หนึ่งนี่แบบที่สองพี่น้อง นี่ครับแบบที่หนึ่งแล้วแล้ว ใส่ได้เลย แบบที่สองพี่น้องตะข่ายพลาสติก ง่ายๆพี่น้องตัดใส่สี่เหลี่ยมนี่ครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมเฮ็ดไว้แล้วตัดไป บางใส่ครับพี่น้อง เสียกมัดพี่น้องเสียกมัดมัดมัด สาม สองหมองสามหมองแล้วเลยครับพี่น้อง มันจะเป็นจังซี่ครับนี่ นี่คือที่ดักกบ ยังไม่มีชื่อไม่เรียกไม่รู้ว่าจะเรียกชื่ออะไร ตะกร้ากบ ครับพี่น้อง แล้วแหละครับพี่น้องซ้ำนี่ละ ครับจังได๋ก็ นำรุ่นนำกันพี่น้องไปใส่ว่ามันสิถือคือบ่ถือ ถือจังไดบ่ถือจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สองแบบสองอย่าง ง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ครับจังได๋ก็นั่งรุ่นนำกันพี่น้องไปใส่มื้อนี้ละเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปใส่เลยมื้อนี้เฮ็ดได้8อันพี่น้อง ครับจังได๋ก็นำรุ่นนำกันพี่น้อง หลังจากที่เราเฮ็ดแล้วมาใส่ลองเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกันบาดนี้ ว่ามันสิเป็นจังได มันสิเข้าหรือบ่เข้า เฮ็ดง่ายๆ มาเบิ่งวิธีใส่ครับที่นี่ โอ้มีหอดห้อยจนควัน ควันก็มีที่จนควัน หลังจากที่เราเฮ็ดแล้ว เราก็มาใส่ลองเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องมันเข้าหรือบ่เข้า มันสิจึงจังคือว่าบ่ นี่ สิสมท่าจักหน่อยเนาะ เพราะมันบ่เหลียวเห็นคัก หากินแบบอีสานบ้านๆเฮา คันสิเอิ้นว่าตุ้มก็บ่แม่นเนาะ กระตากบ <laughs> นี่คือกระตากบ ตะกร้ากบ เฮ็ดง่ายๆนาทีเดียว2 นาทีแล้ว อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วเรามาลองใส่เบิ่งบัดนี้ว่ามันสิเป็นจังได มันสิจึงจังบ่ 10 กว่าบาทพี่น้อง10 กว่าบาทกระตาน ถือ เหยื่อปลาเน่า ต้มลาบจักหน่อย น้ำถือกินถือเขา ลองเบิ่ง ลองจะเป็นจังได มื้อนี้มา8หลังพี่น้องมื้อนี้ ทดสอบเบิ่ง8หลัง เบิ่งว่ามันสิจึงจังบ่ สิตมใส่ทั้งหลังจักหน่อยกันตึงจังมันสิบ่ได้เต้น ดูออก แค่นี้แหละพี่น้อง เล็กน้อยหลอกกลาง ตะกร้ากบ <laughs> มันสิเอื้นตุ้ม กับบ่แม่น เอื้นเงียบกับบ่แม่น เอื้นกระตากบเนาะ หลังที่3พี่น้องหลังที่3เหยื่อปลาเน่า ลองเบิ่งมันสิจึงจังบ่ พี่น้อง เบิ่งน้ำกัน ใส่ง่ายๆไม่ต้องใส่ยากทาจักหน่อยนิดนึง แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็จึงจัง หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮา กระตากบพี่น้อง คันสิว่าตุ่มกระจักสิว่าจังได๋มันก็ ตุ้มพลาสติก ตะกร้ากบ นี่ก็เหมาะพี่น้อง ปลากับกันจ่อง ง่ายๆ สบายสบาย ใส่ปูก็ได้พี่น้อง คันเฮาใส่เลิกๆ ลงไปนี่ ปูสิเข้า หรือฮอดอีปู ชึบ เห็นไหมจักหน่อย เดี๋ยวพี่น้อง เปิดปากหลังแล้ว พี่น้อง ไอ้บัดนี้ หลังจากที่เฮาเฮ็ดตุ้ม เฮ็ดอีแงบ อีแงบกะซ่า กะต่าพลาสติกเนาะ ที่เฮาไปซื้ออยู่ตลาดมาเฮ็ดทดลองเบิ่ง ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็มาใส่วานนี้ครับ มื้อนี้ก็มายามนำกันครับ มายามนำกัน มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ ว่ามันเป็นคือจังที่เขาคิดบ่ เบิ่งบรรยากาศครับหนองสะ หนองสะใส่ถึงปูใส่ถึงกบ มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า ครับ นี่คือหลังแรกแล้วครับมื้อนี้ คือเขาเฮ็ดมาแปดหลัง แปดหลัง นี่หลังนี่ใส่ กบ สีฟ้าใส่กบ สีนั่นใส่ปู มาเบิ่งว่าอันใดมันสิเข้า มันสิเข้าหรือบ่เข้านะครับเนาะมาลุ้นนำกัน มีบ่ คือมิดจีรีแท้บัดนี้ นี่คือกบพี่น้อง เออมิดจัดตุนครับอัน กบนี่มิดจัดแล้ว มาเบิ่งปูพี่น้องมันเบิ่งปู เอาไว้จักตัวบ่ปู โอ้โห ปูมีนี่ครับพี่น้องปู เขาปูเขา มาเบิ่งว่ามีจักตัว ชมหน่อยสิ เปิดฝาโอ้หลายตัวพี่น้องปู เขาปูเขากบปูเขา ครับปูสามสี่ตัวครับ สามตัวสี่ตัว โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย โอ้คันเปิดกบเป็นสี่หนึ่งเลี้ยวมาได้เนาะ ครับปู ปูพี่น้องปู เพราะว่ากบเขายังบ่ทันได้เข้า เปิดเงียบ ครับ เอ้า ถืออยู่พี่น้องถืออยู่วันบ่ถือ ถืออยู่ถืออยู่ ต้องเงียบมันจะน้อยนะโดดลงสาอยู่วะ กบกับเขาพี่น้องกบกับเขา โอ้ยกบน้อยครับกบน้อยนี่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  กบน้อยกบน้อย เขาพี่น้องเขา ตัวน้อยหลายวันงูเขา เขาครับปูกับเขากบกับเขาครับบัดนี้ ปูและกบ ไปรุ่นเบิ่งอีก พี่น้องไปรุ่นเบิ่งน้ำกันอีก มันจุดที่สองพี่น้องมันในจุดที่สอง ที่เขาใส่กบใส่ปูไว้ หาหน่วยเดียวกันละ โอ้ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วถือแท้ๆ โอ้โหโอ้โห น้ำพุ่งพักๆแล้วพี่น้อง โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โห ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่งตัวนึง บักเอฟบักเอฟ โอ้โหบักเอฟเลย ง่ายครับกระตาใส่นี่ หิวไปเลย ได้เป็นกระตากระก้าเลยตอนนี้ ใส่หน่อยก็ได้ตะกร้าใส่หลายก็ได้ตะกร้า มันเป็นปูครับตอนนี้ ปูหลังนี่ด้วย เป็นยังไง ปูก็มีพี่น้อง โอ้โหตัวหลังนี่สามตัวครับสองตัว ก็เข้ากบก็เข้าครับ ปูก็เข้ากบก็เข้า นี่เอาเบิ่งสีหลังนี่ เบิ่งผลงาน สีหลังนี่ก่อนพี่น้อง นี่ เบิ่ง นี่กบ นี่ก็กบ เบิ่งปูก่อนพี่น้องเบิ่งปูก่อน โอ้ นี่คือปู เอา ปูนาครับปูนา โอ้หลังนี่สองตัวพี่น้อง สองตัว อันนี้ปลานิ่นตัวนี้มันปลานิ่นเขาเลยนี่ ตัวปู สี่ตัวห้าตัว มันกบพี่น้องมันกบเพชรจังไดมันเปิดออกมันสิบ่คายลายไปหรือเปล่านี่ มันกบพี่น้อง ตัวนี้คือสิบักเอฟเลยครับนี่ สีข้างยังข้างยังอยู่ มาดูผลงานมาดูผลงาน ตะกร้ากบ มีหดปูพร้อมพี่น้องเลย โอ้โห โอเคโอเค สำเร็จครับอ๋อตัวนึงโอ้ สองตัวตัวนี้ <laughs> อย่าเป็นคุบบ่ทันบ่นี่ ตัวนี้ตัวน้อยเปิดจับลงมันจับทันบ่ ตัวนี้ตัวเล็ก โอ้ตัวนี้ตัวน้อยครับกล้าเปิดอยู่แต่ว่าตัวใหญ่คืออยู่บ่กล้าเปิดจับดอก นี่ครับสี่หลัง ใส่ทั้งกบทั้งปูได้ทั้งกบทั้งปูครับนี่ โอเค ทั้งหมด8หลังเขาไปลุ้นกันอีกครับ มาลุ้นกันอีกพี่น้อง ลุ้นกันอีก ตะกร้าใส่กบนี่ครับ มาเบิ่งพี่น้องมันเชื่อ ว่ามันสิเข่าหรือบ่เข่า เนาะเบิ่งหลังนี้ สิหมันบ่พี่น้อง มาลุ้นด้วยกันมาลุ้นด้วยกัน ครับนี่ปลาหนองสาเพิ่นน้ำ แห้งใกล้สิหมดแล้วพี่น้องมีแต่ห้อยจนฟ้อน มาเบิ่ง พี่น้อง โอ้ยมีบ่นอ นี่พี่น้อง มันครับมันนี่ดิ้นดอกๆแล้ว โอ้ถึกสองตัวครับสองตัว โอ้โหสองตัวมัน สำเร็จครับสำเร็จ โอ้โหสองหนังสองหนังครับนี่ สองหนังสองแต้ม สองหนังสองแต้มโอ้ผ่านครับพี่น้อง ตะกร้ากบเขานี่ผ่านครับถือว่าผ่าน เขาดีขึ้นกันครับเขาดีขึ้นกัน โอเคครับ สองตัว สองตัวสวยๆ ลุ้นน้ำกันพี่น้อง นี่บ่เนาะ บ่หมานพี่น้องบ่หมาน เอาพี่น้องมาสรุปกันบัดที่นี่ หลังจากที่เขายามมาแล้ว แปดหลังแล้วพี่น้องเนาะ แปดหลัง อันนี้สี่หลังปูกับกบ ปูสองหลัง กบสองหลัง มันนี่อีกสี่หลัง หลังหนึ่งบ่ถือพี่น้องหลังหนึ่ง หลังนี่ถือตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง มันหลุดน้ำกัน ครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่กระตากบ ตะกร้ากบ ตะกร้าเงียบ พี่น้องจากที่เขาเห็ดหมู่บ้านนี่ลองเสียงเปิดจับเบิ่งเนาะ บักเอฟครับบักเอฟเลย ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ชึบ หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้องสองหลัง หลังนี้สองตัว ถือว่าใส่ได้ครับถือว่าใส่ได้ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง โอ้กบหน่อย เอาคันเต้นออกกับคูบซอยกันเด้อ
ไป
ไปอีหลีพี่น้องไปแท้ๆ โอ้ย คันตัวใหญ่ข่อยก็เอาออกทางในพี่แล้ว ตัวน้อย สองพี่น้อง สองอันสองอัน ครับได้ทั้งกบทั้งปูพี่น้องครับสรุปกันว่า ถือว่าโอเค ครับโอเค ได้ทั้งปูได้ทั้งกบ บักเอฟก็ได้ครับเป็นบักเอฟ ถือว่าหมันหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าปูนี่ เอาเงี้ยกบใส่ ถ้าเอาเงี้ยปูโดยตรงใส่ก็คือสิได้หลายกว่านี้อยู่ปู ครับ หมันอยู่พี่น้องทดลองเฮ็ดใส่เบิ่ง ครับนี่แหละเสน่ห์อีสานบ้านเฮา ครับ เสน่ห์อีสานบ้านเฮา มันพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ คือสิขอจบไว้แค่นี้สักก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ครับ คลิปหน้าก็ค่อยติดตามน้ำกัน ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ